คุณป้าครับ สินค้าที่คุณป้าต้องการมีแค่สองกระปุกอะครับไม่เพียงพอกับที่คุณป้าต้องการอ่ะ
เอองั้นป้าไม่เอาละป้าไม่เอาละขอบคุณมากๆนะ
เออป้าแน่ใจเหรอครับว่าจะไม่เอาอ่ะ
เออเออป้าไม่เอาละขอบคุณงั้นป้าไปก่อนนะ
อืม
อ้าว ไอ้มด มันไปไหนของมันวะเนี่ยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าทิ้งหน้าร้าน เฮ้ย ไหนดูซิว่าวันนี้ขายของได้กี่บาท เฮ้ย เงิน ทำไมเงินเหลือแค่นี้อ่ะ ทำไมขายของได้แค่นี้เนี่ย มดไอ้มด ไอ้มด
ครับ ครับคุณแอน คุณแอนมีอะไรเหรอครับ
แกหายหัวไปไหนมา
<laughs> ผมไปเข้าห้องน้ำมาครับ แอนมีอะไรหรือเปล่าครับ
เงินมันหายไปไหนหมดฮะทำไมเหลือเท่านี้
เฮ้ยไม่เหลือแค่นี้ หาจริงๆด้วย
นี่ไอ้มด แกเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับผมไม่ได้เอาไปนะครับ ทำไมคุณแอนคิดว่าผมเอาไปอะครับ
ก็แกเนี่ยเคยติดคุกข้อหาลักขโมยมาก่อนไง
ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้เอาไปนะครับ คุณแอนอย่าเข้าใจผมผิดนะครับ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก ไม้ฉันค้นตัวซะดีๆเลยมา ไหนหันหลังสิ
เห็นไหมล่ะครับไม่มีอะครับผมไม่ได้ไปจริงครับคุณแอน
ไอ้มด แกเอาเงินไปซ่อนใช่ไหมฮะไปซ่อนไว้ที่ไหน
ผมไม่ได้ไปจริงๆนะครับผมบอกหลายครั้งแล้วทำไมคุณแอนไม่เชื่อผมบ้างอะ
ถ้าแกไม่ได้ขโมยแล้วจะเป็นใคร
หรือว่า
อะไรของแก
ผมว่าผมรู้แล้วครับว่าใครเป็นคนขโมย คุณแอนไม่ต้องห่วงนะครับผมจะลากตัวไอ้คนที่ขโมยกับคุณแอนมาให้คุณแอนลงโทษให้ได้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าแกพิสูจน์ให้ฉันเห็นได้ว่าแกไม่ได้เป็นขโมยเนี่ยฉันก็จะไม่เอาเรื่องแก แต่ถ้าเกิดว่าแกพิสูจน์ให้ฉันเห็นไม่ได้เนี่ย แกก็เตรียมตัวตกงาน แล้วก็ไปนอนในคุกต่อได้เลย อ๋อแล้วพรุ่งนี้อ่ะไม่ต้องมาทำงานนะฉันให้แกพักงานไปก่อนเข้าใจไหม
ครับ เฮ้ย นั่นมันป้าคนนั้นนี่หว่า ดีละ งานนี้จะต้องเค้นเอาความจริงให้ได้ ว่าป้าขโมยเงินร้านไปหรือเปล่า
มาร์คแม่มาแล้ว มาร์คเป็นยังไงบ้างลูก
ก็เหมือนทุกทีอะครับแม่
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวก็หายเชื่อแม่นะ
ขอบคุณครับแม่ ถึงมันจะเป็นคำพูดปลอบใจก็เถอะ
ไม่เอาสิมาร์คไม่พูดแบบนั้นเออนี่แม่ซื้อกับข้าวของโปรดมาร์คมาด้วยเดี๋ยวแม่จะรีบไปแกะใส่จานให้นะ
แม่ครับ แม่ไปเอาเงินมาจากไหนเหรอครับ แม่หางานทำได้หรอครับ
เออ แม่ แม่ เออแม่ไปรับจ้างตัดหญ้ามานะลูก แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ต้องโกหก ความจริงอะแม่ไปขโมยเงินร้านสะดวกซื้อมา
เป็นป้าจริงๆด้วยที่ขโมยเงิน ป้า ป้านี่เองอ่ะ ที่ขโมยเงินร้านผมไปอ่ะ
อย่านะอย่าจับป้าส่งตำรวจเลยป้าขอร้องป้าจำเป็นจริงๆที่ป้าต้องทำแบบนี้
ขอโทษนะป้า แต่ถ้าผมไม่เอาตัวป้าไปอ่ะ ผมก็ต้องเดือดร้อนอ่ะ
ป้าขอโทษป้าขอโทษจริงๆที่ป้าทำไปอ่ะเพราะมันความจำเป็นจริงๆอ่ะ ที่ป้าต้องทำแบบนี้ป้าแก่แล้วป้าไม่มีงานป้าไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อยาให้ลูกชายป้า
ป้าไม่ต้องพูดหรอก ผมเห็นหมดแล้ว แต่ว่า
นะคุณ คุณช่วยป้าเถอะนะ คุณจะให้ป้าทำอะไรป้าก็ยอม ป้าไม่อยากติดคุก ป้าไม่อยากให้ลูกป้าอยู่คนเดียว และอีกอย่างอ่ะ ป้าไม่อยากให้ลูกป้าผิดหวังในตัวป้านะคุณ
แต่ถ้าผมช่วยป้า ผมก็ต้องถูกไล่ออกจากงานน่ะ
ป้าขอร้องล่ะ ป้าไม่มีหนทางจริงๆอ่ะ ตอนนี้ ป้ามืดแปดด้านไปหมด นะคุณ คุณจะจับป้าส่งตำรวจหรือส่งเจ้านายคุณเลยนะ ป้าขอร้อง ป้าสัญญาว่าป้าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ผมเห็นใจป้านะ แต่ว่า ผมจะช่วยป้ายังไงดีเนี่ย โอเค ผมมีวิธีพอช่วยป้าได้อยู่นะ
ยังไงเหรอคะ
ผมเองอ่ะก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง เดี๋ยวผมจะเอาเงินเก็บผมเนี่ยไปให้เจ้านายผม แล้วก็บอกว่าผมจับขโมยได้แล้ว แต่มันหนีไป เท่านี้ก็พอจะช่วยให้ผมไม่ถูกไล่ออก และป้าเองก็พ้นความผิด วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ผมว่าน่าจะ work
แต่เงินที่ป้าขโมยมา มันก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ถือว่าผมทำบุญครั้งใหญ่แล้วกัน
เงิน นี่มันเงินอะไรอ่ะ
นี่คือเงินที่ผมเอาคืนไปจากหัวขโมยนั่นครับ
นี่แกไปเจอไอ้หัวขโมยที่ขโมยเงินมาแล้วงั้นเหรอ
ใช่ครับ เมื่อวานผมเดินกินลูกชิ้นอยู่แถวๆตลาดนะครับ แล้วผมบังเอิญเจอมัน ผมจำมันได้ ก็เลยตามมันไป จนรู้ความจริงว่ามันเป็นคนขโมยเงินไปจริงๆครับคุณแอน
งั้นเหรอ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
เออมัน มันอยู่เออ
อยู่นี่จ้ะ
ป้า นี่ป้ามาทำไมเนี่ย
เออ ป้าไปคิดคิดดูแล้ว ป้าไม่อยากให้คุณเสียเงิน แล้วก็เดือดร้อน ป้าเลยตัดสินใจไม่ยอมรับผิด
แล้วลูกชายป้าล่ะ
เออ ป้าฝากไว้กับคุณหมอที่เขาเคยรักษาสามีป้า คุณหมอเขาช่วยดูแลลูกชายป้าให้อ่ะ คุณคะ ป้าเองแหละค่ะ ที่ขโมยเงินคุณไป ป้าเลยไม่ยอมรับผิด
ดี กล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับ ฉันจะให้ป้ารับผิดชอบ โดยการมาทำงานที่ร้านฉันกับมด เพื่อชดใช้เงินที่ป้าขโมยไป
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
เอ่อเดี๋ยวนะคุณแอน คุณแอนจะให้ป้านี่มาทำงานที่นี่กับผมเนี่ยนะครับ
ใช่
ทำไมล่ะครับคุณแอน ทำไมถึงยอมให้หัวขโมยแล้วก็อดีตคนคุกอย่างผม
ก็เพราะว่าฉันรู้ไง ว่านายกับป้าเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี แต่ที่ต้องทำอ่ะก็เพราะว่ามีความจำเป็นเหตุผลอันยิ่งใหญ่ก็เลยต้องทำแบบนี้ ไอ้มด แกนี่ก็เป็นคนดีกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสและไม่เอาเรื่องป้า
ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณแอนด้วยนะครับ ฉันดีใจด้วยนะป้า
ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีคุณ ป้าคงไม่มีโอกาสแบบนี้
ฉันหวังว่านายกับป้าเนี่ยจะช่วยกันทำงานแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานของตัวเองนะ
ค่ะ
ครับ
เอาไปคนละห่อนะ
ฮะ บ๊ะจ่าง นี่ไม่มีแต่เอียเหรอครับคุณดา
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่ปีนี้ไม่มีแต๊ะเอีย ฉันก็เลยตั้งใจทำบะจ่างสูตรเก่าแก่ของตระกูลมาให้คนละห่อ หวังว่าพวกเธอคงจะชอบนะ
คุณดาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ พนักงานทุกคนน่ะเขาต้องการแตะเอียไม่ใช่บ๊ะจ่างเนี่ย
ฉันก็อยากจะให้ แต่ปีนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี และของก็แพงด้วย ฉันกลัวว่าอีกหน่อยอ่ะ ฉันอาจจะต้องปิดร้านด้วยซ้ำ
หนูจะต้องตกงานเหรอคะ
ไม่ได้นะครับ คุณดาทำแบบนี้ผิดกฎหมายแรงงานนะครับจะเลิกกิจการก็ต้องบอกกันล่วงหน้าสิครับ
ฉันก็บอกอยู่นี่ไง ว่าอาจจะปิด แต่ไม่ได้ปิดตอนนี้สักหน่อย ฉันก็เลยพยายามจะตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างออก อย่างเงินแต๊ะเอียนี่ไง
โอ้โห พวกเราทุกคนน่ะก็หวังจะได้เงินแตะเอีย ใช่ไหมทุกคน พูดไปไม่ใช่
เออใช่ค่ะใช่
แล้วเธอล่ะไม่พอใจฉันด้วยอีกคนหรือเปล่า
คนทำงานก็หวังเงินทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดี ใครๆก็รู้ หนูโกรธคุณดาไม่ลงหรอกค่ะ
แหม พูดเอาดีเข้าตัวจังเลยนะ ไอ้บ้าจ่างเนี่ย ใครจะเอาก็เอานะครับ ผมไม่เอาหรอกกินไม่เป็นทุเรศ
และเธอเอาไหมบะจ่างเนี่ย
ไม่ค่ะหนูกินไม่เป็น
แล้วเธอล่ะกินเป็นไหม
เป็นค่ะ
ถ้างั้นเธอเอาไปหมดสามห่อนี้แหละ
โห สามห่อเลยเหรอคะคุณดา หนูกินได้หลายวันเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณมากนะคะคุณดา
จ้ะแล้วก็ไปทำงานได้ละ คุณผู้จัดการคะ ช่วยเอาชาร้อนให้ฉันสักกาได้ไหมคะ
ผมไม่ว่างอะครับ ตอนเที่ยงลูกค้าเข้าเยอะด้วย คุณดาไปหากินเองดีกว่านะครับ
คุณดาคะ คุณดาเข้าไปรอที่ห้องเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำชาเข้าไปให้
ขอบใจมากนะ
คุณดาคะ ดูคุณดาไม่สบายมากเลยนะคะเนี่ย หนูเห็นคุณดาไอมาหลายวันแล้ว หนูว่าคุณดาไปหาหมอดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคนแก่ก็อย่างนี้แหละป่วยบ่อย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณดาไปรอที่ห้องนะคะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำชาไปให้ ถ้าเกิดว่าคุณดาอยากได้อะไรอ่ะเรียกหนูได้ตลอดเลยนะคะ คนอื่นอ่ะเขาคงจะงานยุ่งอะค่ะ
แล้วเธอไม่ทำงานเหมือนคนอื่นเขาเหรอ
หนูเป็นแค่เด็กล้างจานธรรมดาค่ะ งานไม่สำคัญอะไร ไม่เหมือนคนอื่นที่เขาอยู่หน้าร้าน เขาต้องคอยต้อนรับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำชาให้ก่อนนะคะ
ปีนี้ไม่มีแต๊ะเอีย แต่ผมยังมีภาระที่ต้องผ่อนรถ เงินเนี้ย ผมขอไปผ่อนรถก่อนเลยครับคุณดา
คุณดานอนแบบนี้ เดี๋ยวก็ไม่สบายกันพอดี
น่าจะทำอะไรอ่ะ
นี่พวกเธอทำไมมาอยู่ที่นี่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เพอิญผมจะเอาใบเสร็จของวันนี้มาให้คุณดาครับ แต่เห็นแอนเข้ามาทำอะไรลับๆล่อๆในห้องเนี่ย ไม่รู้เข้ามาทำไม หรือว่า เธอเข้ามาขโมยอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เปล่านะคะ ฉันแค่จะเอาเสื้อห่มให้คุณดาแค่นั้นเอง
มันใช่หน้าที่เธอเหรอ คุณดาครับ ผมว่าคุณดาลองเช็คเงินในกล่องนี้ก่อนดีไหมครับว่าอยู่ครบหรือเปล่า
เงินก็อยู่ครบนี่
ทำไมถึงครบล่ะครับในเมื่อ
ในเมื่ออะไรเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับในเมื่อครบก็ดีแล้วครับ อันนี้ครับ ใบเสร็จของวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
คุณดาคะ คุณดายิ่งไม่สบายอยู่ ทำไมไม่กลับไปนอนที่บ้านคะ มานอนตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ยิ่งเป็นหนักหรอกค่ะ
เดี๋ยวฉันทำบัญชีเสร็จฉันก็จะกลับแล้ว เธอกลับไปได้แล้วไป
ถ้างั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมาถึงไม่รู้ว่าเงินหายไปวะ อุตส่าห์โยนความผิดให้นางแอน <laughs> แต่ก็ดีแบบเนี้ยฉันก็รอดตัว
ที่ฉันเรียกทุกคนมาวันนี้ ฉันมีเรื่องที่จะบอก ฉันไม่สบายมาเป็นเดือนแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องไปรักษาตัว
คุณดาจะปิดร้านนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ แต่ฉันจะเลือกคนมาดูแลร้าน แทนฉันตอนที่ฉันไม่อยู่ แล้วถ้าทำดี ฉันจะยกร้านนี้ให้ฟรีๆด้วย
ร้านเนี้ย มันจะเป็นเจ๊งไม่ใช่เหรอครับ ใครก็ไม่อยากได้อ่ะ
ร้านนี้ยังไม่เจ๊ง ยังไปได้ดี ถึงจะเจอพิษเศรษฐกิจอยู่บ้าง แต่ร้านเนี้ยยังมีลูกค้าประจำอยู่
แล้วคุณดาจะหาคนมาดูแลแทนทำไมคะ
เพราะฉันจะไปเปิดสาขาใหม่ไงล่ะ และสาขาใหม่ก็ใกล้จะเปิดแล้ว
คุณดาครับ ถ้าร้านนี้ยังไปได้อยู่เนี่ย แล้วทำไมไม่ให้ผมทำต่อล่ะครับ ผมเป็นผู้จัดการนะครับ ส่วนแอน ก็เป็นแค่เด็กล้างจาน สตางค์ก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ ความสามารถสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
งั้นเหรอ แต่ฉันว่าฉันเลือกแอนนะ
คุณดา คุณดาเลือกแอน เด็กล้างจานเนี่ยครับ คุณดาบ้าหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันไม่ได้บ้า และฉันก็มีเหตุผลเพียงพอด้วย ในยามที่ฉันตกต่ำ พวกเธอสนใจแต่เรื่องเงิน แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น ใครก็ได้ มาช่วยฉันยกของหน่อย
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย คุณดาเกาะแขนหนูนะคะ เดี๋ยวหนูพาเข้าไปที่ห้อง
ขอบใจจ้ะ
หมั่นไส้นางแอนจริงๆ ทำเกินหน้าเกินตาพี่มดนะเนี่ย
ช่างมันเถอะ ร้านนี้มันกำลังจะเจ๊งอ่ะ ไม่สนใจหรอก
จากวันนั้น ฉันก็เลยทำการทดสอบ เพื่อจะคัดเลือกคนที่จะมาดูแลร้านฉัน
ปีนี้ไม่มีแต่เอีย แต่ผมมีหน้าที่ต้องผ่อนรถ เงินเนี่ย ผมขอไปผ่อนรถก่อนนะครับคุณดา
ฉันได้ซ่อนกล้องนี้ไว้ ทำให้ฉันได้รู้ว่าใครเป็นคนขโมยเงินของฉัน ตอนนี้ เมมการ์ดในนั้นน่ะฉันส่งให้ตำรวจเรียบร้อยแล้ว และก่อนที่ฉันจะเรียกพวกเธอมาเนี่ย ตำรวจได้โทรมาบอกฉันว่าเขากำลังจะมาถึงแล้ว
นางแก่เจ้าเล่ห์ นี่แกจงใจที่จะจับผิดฉันใช่ไหม นี่แกเข้าข้างนางแอนเหรอนางแอนที่เป็นเด็กล้างจานเนี่ยนะ
มดนายน่ะเป็นถึงผู้จัดการ มีชีวิตที่ดีกว่าแอนแต่กลับเป็นคนขี้โกงเจ้าเล่ห์แรงน้ำใจ แล้วยังกล้าขโมยเงินของฉันไปด้วย นายเนี่ย สู้พนักงานล้างจานที่ซื่อสัตย์อย่างแอนไม่ได้เลยสักนิดเดียว
แล้วไง มันก็แค่พวกซื่อบื้อ ไม่ทำงานสู้ผมได้ไง
ไม่ต้องห่วง เรื่องงานอะฝึกกันได้แต่เรื่องสันดานอะฝึกกันไม่ได้ ตำรวจมาแล้ว คุณตำรวจ จับเอาผู้จัดการไปโรงพักได้เลย
ได้ครับคุณดา
อย่านะเว้ย
ไป
จับกูนะเว้ยไอ้ ปล่อยเว้ย
หนูขอโทษนะคะ หนูโดนบังคับค่ะ
ไม่เป็นไร ส่วนเธอ กลับเอาไปทำงานได้ละ
ได้ค่ะ
ส่วนเธอแอนเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงานกัน ฉันจะปั้นเธอให้เป็นเจ้าของร้านที่เก่งที่สุดเลย